ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดอัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองห้าหกเก้า ครับที่ต้องบอกเลยว่าความจริงปรากฏล่าสุดเนี่ยเขมรดิ่งเหวครับสามสิบประเทศตัดขาดทันทีพร้อมกับทูตทหาร ยี่สิบ ชาติเนี่ยลงตีแผ่ความจริงซักทีกับปราสาทเขาพระวิหาร ซึ่งก็ยังรวมถึงฮุนเซนครับร้องแล้วร้องอีกเพราะเตียบันมีบทบาทที่แซงฮุนเซนครับอาจจะยึดอำนาจในทางปฏิบัติได้ทันทีอีกหลากหลายเรื่องราวครับโดยเฉพาะสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนตอนนี้เขมรก็เริ่มที่จะเข้ามาประชิดลวดหนามของไทยเรามากยิ่งขึ้นพร้อมทั้งยังมีการขุดคูเลตต่างๆปรับปรุงฐานที่มั่นแบบไม่หยุดไม่หย่อนแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนในบริเวณพื้นที่ตามเขตชายแดนของไทยเราครับที่ต้องบอกเลยว่าเปิดภาพล่าสุดออกมานั้นเขมรก็ยังเรียกว่าป้วนเปี้ยนไม่เลิกนะกับแนวรั้วลวดหนามที่ไทยเราเนี่ยทำกั้นเป็นอาณาเขตเอาไว้ครับบริเวณแนวหน้าแต่เขมรก็ยังไม่ลดไม่ละนะยังมีการพยายามมาถ่ายรูปคู่กับรั้วลวดหนามของไทยเราอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเลยคือยังไม่หยุดไม่หย่อนนะครับพอลาดตระเวนมาถึงลวดหนามเราปั๊บเนี่ยก็มีเริ่มเข้ามาประชิดมากยิ่งขึ้นแล้วผมก็เชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ยมันจะมีภาพการตัดรั้วลวดหนามของไทยเราออกสำหรับเขมรเองพร้อมทั้งอาจจะมีการวางทุ่นระเบิดเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องก็ได้แต่สถานการณ์ตอนนี้เราก็ยังเฝ้าระวังสูงสุดอยู่เหมือนเดิมซึ่งก็ยังรวมถึงมีคลิปอีกนะครับที่หนานกัมพูชาครับมีการแอบขุดคูเลตในบริเวณไร่อ้อยพื้นที่ตามแนวชายแดนพร้อมกับบอกว่ายังไม่กลัวฝั่งไทยเราซึ่งตอนนี้เนี่ยพอฝ่ายไทยเราจะทำอะไรครับทำถังที่มั่นเอ่ยขุดคูเลตทำบังเกอร์เขมรก็จะพากันมาส่องอยู่ทุกวันเลยนะครับอย่างพื้นที่ซัมแตเนี่ยเขมรก็มานั่งเฝ้าด่านไทยเราครับที่ขุดบังเกอร์และใช้แบ็คโฮเนี่ยขุดร่องแล้วก็ตัดถนนครับที่เขมรเคยใช้พื้นที่นี้ขึ้นมายังฝั่งไทยเราแล้วก็ขุดแบบตัดขาดสร้างบังเกอร์สร้างฐานที่มั่นเอาไว้แทนจากที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเลยนะครับก็จะมีเขมรครับมาส่องดูเรามาถ่ายรูปบนรถหนามบ้างเริ่มป้วนเปี้ยนมากยิ่งขึ้นสงสัยยังคงไม่หลับไม่จำอยากจะจัดอีกสักรอบหนึ่งหรือเปล่าแต่ที่แน่สถานการณ์เนี่ยเราก็เริ่มเดินเกมทางการทูตมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยเรามีการนำคณะทูต ยี่สิบ ประเทศครับลงไปที่บริเวณแนวเขตชายแดนเพื่อที่จะดูความเสียหายจากการที่ถูกกัมพูชานั้นโจมตีทั้งฝั่งทหารไทยเราแล้วก็พลเรือนเนี่ยรวมไปถึงผามอยแดงบ้านหนองเม็กอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษด้วยและเราเนี่ยก็ยังบอกว่ากัมพูชาครับใช้ปราสาทเขาพระวิหารเป็นฐานที่มั่นทางทหารด้วยซึ่งเรียกว่าเป็นความชอบธรรมของไทยเราครับที่จะถล่มบริเวณโดยรอบตัวปราสาทแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ตั้งใจล็อกเป้ายิงไปที่ตัวปราสาทแต่ว่าเราเนี่ยทำลายฐานที่มั่นของเขมรโดยรอบน่าจะมีเกือบร้อยฐานเลยนะครับที่เรามีคลิปแล้วก็ภาพแสดงชัดเจนให้กับทูตทหารทั้งหมด ยี่สิบ ประเทศได้รับชมพร้อมกันซึ่งใน ยี่สิบ ประเทศนี้นะครับนำทัพมาโดยสหรัฐอเมริกาครับและก็มีทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบสาม นายที่เป็นตัวแทนไล่มาตั้งแต่ออสเตรเลียบรูไนแคนาดาจีนเยอรมนีอินเดียอินโดนีเซียญี่ปุ่นลาวมาเลเซียเมียนมาเนเธอร์แลนด์ปากีสถานฟิลิปปินส์ รัสเซียสิงคโปร์สวิตเซอร์แลนด์สหรัฐอาณาจักรและก็เวียดนามที่ได้เดินทางลงพื้นที่ในความรับผิดชอบของกองกำลังสุรานารีในจังหวัดอุบลราชธานีด้วยและก็จังหวัดศรีสะเกษเพื่อที่จะติดตามสถานการณ์และก็รับทราบข้อเท็จจริงครับตามแนวเขตชายแดนไทยเขมรเองอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทางการทูตและก็บริเวณแนวเขตชายแดนของไทยเราเรียกว่าสถานการณ์ตอนนี้ในการปะทะในทางทหารเนี่ยคงจะเกิดขึ้นได้ยากครับเพราะเขมรทรุดตัวลงไปเยอะบวกกับเกมทางการทูตของเราเนี่ยเราเชิญไปยี่สิบประเทศนะแต่เขมรเหมือนจะเชิญส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคณะ เอ โอ ที มากกว่าแต่ว่าเราครับดูประเทศที่มาดูประเทศที่ตอบรับก็มีทั้งรัสเซียอ่ะมหาอำนาจนะก็มีสหรัฐอเมริกาครับเวียดนามเนี่ยก็ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ในอาเซียนเหมือนกันและก็ยังมีอินโดนีเซียครับญี่ปุ่นคือแต่ละชาติที่มาเนี่ยถือว่าเป็นชาติหลักๆที่ในภูมิภาคนี้ครับมีบทบาทสำคัญมากอินเดียเนี่ยก็ถือว่าขาดไม่ได้หรือว่าจีนเอยเยอรมันเอยถือว่าเป็นโอกาสอันดีเลยครับที่เราได้ตีแผ่ความจริงสักทีว่าเขมรนั้นมีเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลยังไงกันบ้างยิ่งช่วงนี้นานาชาติเนี่ยก็ไม่เชื่อคำกล่าวอ้างของเขมรเข้าไปทุกทีแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับไทยเราที่จะเสิร์ฟข้อมูลแบบเป็นความจริงให้ทั่วโลกได้เห็นนี่ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดครับที่รัฐบาลฮุนเซนเนี่ยร้องแล้วร้องอีกแต่ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับก็คือล่าสุดเนี่ยฮุนเซนร้องแบบเงียบๆนะครับเพราะหลังจากหยุดยิงปั๊บเนี่ยกลายเป็นว่าตัวละครใหม่ที่โดดเด่นขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ฮุนเซนแต่ว่าเป็นพลเอกเตียบันกับลูกของพลเอกเตียบันหรือว่าเตียเซฮาราซึ่งเป็นรองนายกกับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมครับก็เรียกว่าจุดนี้เป็นจุดสำคัญเลยครับเพราะทั้งเตียบันกับเตียเซฮาราเนี่ยเป็นสองพ่อลูกตระกูลเตียที่กำลังถูกจับตามองถึงบทบาทสำคัญแทนที่ของฮุนเซนและก็หลังจากการหยุดยิงเหมือนช่วงนี้เนี่ยมีข่าวว่าฮุนเซนครับลดบทบาทของตัวเองแล้วเก็บตัวไม่ค่อยออกงานครับและกำลังถูกจีนเนี่ยจับตาเรื่องแหล่งสแกมเมอร์หลังจากการส่งตัวเฉินจื้อให้กับจีนไปก็เรียกว่าเป็นแรงกดดันอย่างดีเลยแล้วก็มีการขอให้พลเอกเตียบันเองสนิทสนมกับฝ่ายไทยเรามายาวนานมากกว่าเนี่ยพยายามรื้อฟื้นความสัมพันธ์กับไทยเรานะครับโดยได้มีการพูดคุยกับผู้ใหญ่ฝ่ายไทยแล้วว่ากัมพูชาเนี่ยจะปฏิบัติตามข้อตกลงทุกอย่างและจะไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมาอีกแล้วขณะที่ฝ่ายไทยเราเนี่ยก็ไม่ได้ค่อยเชื่อมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเกรงว่าจะเป็นกลลวงหรือเปล่าฮุนเซนเนี่ยเหลี่ยมก็เยอะอยู่แล้วขณะที่ว่ากัมพูชาปากบอกว่าจะทำทุกวิถีทางที่จะคืนดีกับไทยเราครับแต่สุดท้ายยังรบต่อทั้งเรื่องของสงครามทางการข่าวสงครามทางการทูตแบบเข้มข้นด้วยนะครับงานนี้ต้องมาดูกันว่าบทบาทสำคัญเนี่ยเหมือนเตียบันจะมีบทบาทมากกว่าฮุนเซนด้วยซ้ำกับช่วงเวลานี้ก็คงต้องรอติดตามอัปเดตกันเกี่ยวกับอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันเลยเอาละเดี๋ยวเรามาตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับที่สะใจมากๆก็คือล่าสุดนั้นตัดเขมรออกจากผู้สังเกตการณ์ครับโอ้โหเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ไม่แพ้กันเพราะมีชาติที่เข้าร่วมเนี่ยสามสิบชาติเลยทีเดียวเป็นกรณีของประเทศไทยเรากับสหรัฐอเมริกาครับที่จะเป็นเจ้าภาพการฝึกซ้อมโคบราโก ครั้งที่ สี่สิบห้า ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึง หก มีนาคม โดยมีบุคลากรเข้าร่วมเนี่ยมากกว่า แปดพัน คนจาก สามสิบ ประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นการฝึกเต็มรูปแบบครับครอบคลุมทุกด้าน แต่ว่าที่สำคัญก็คือการฝึกครั้งนี้ครับตัดเขมรออกไปเลยทั้งการเข้าร่วมแล้วก็เป็นผู้สังเกตการณ์เนี่ยไม่มี ซึ่งในรายชื่อทั้งหมด สามสิบ ประเทศเนี่ยก็มีบทบาทหลายอย่างมากนะครับทั้งการฝึกซ้อมการวางแผนการสังเกตการณ์โดยกลุ่มชาติที่สังเกตการณ์ครับก็มีลาวแล้วก็เวียดนามแต่เขมรถูกตัดขาดเราไม่เชิญ ซึ่งเจ้าภาพหลักเนี่ยก็เป็นสองประเทศได้แก่ไทยเรากับสหรัฐอเมริกาจะซ้อมรบในประเทศไทยเรานะแล้วก็ยังมีเจ็ดประเทศครับที่ร่วมซ้อมรบเนี่ยก็จะมีไทยสหรัฐสิงคโปร์อินโดนีเซียญี่ปุ่นเกาหลีใต้และมาเลเซียอันนี้เป็นเจ็ดประเทศหลักส่วนชาติที่เข้าร่วมเพิ่มเติมครับสามชาติก็มีจีนอินเดียและก็ออสเตรเลียซึ่งก็ยังมีกลุ่มวางแผนครับสิบประเทศได้แก่บังกลาเทศแคนาดาฟิจิฝรั่งเศสอังกฤษอิตาลีมองโกเลียเนปาลนิวซีแลนด์และก็ฟิลิปปินส์และยังมีกลุ่มผู้สังเกตการณ์อีกสิบประเทศครับก็มีบรูไนเยอรมันจอร์แดนลาวเนเธอร์แลนด์ปากีสถานซาอุดิอาระเบียสวีเดนติมอร์เลสเตและก็เวียดนามซึ่งไม่มีเขมรย้ำอีกครั้งว่าไม่มีเขมรถือว่าการซ้อมรบครั้งนี้ครับเป็นการซ้อมที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้เลยทีเดียวที่สำคัญไทยเราเป็นเจ้าภาพมาเนี่ยทุกปีและก็มีนานาชาติใหม่ๆเนี่ยเข้ามาร่วมทุกปีเหมือนกันนะครับจนตอนนี้ไทยกับสหรัฐจัดขึ้นครั้งที่ สี่สิบห้า แล้วนะครับ สี่สิบห้า ครั้งเลยนะที่เราเป็นเจ้าภาพโคบาโกอย่างที่บอกแหละมีผู้เข้าร่วมฝึกเนี่ยมากกว่า แปดพัน นายเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับที่เข้าร่วมการฝึกและก็พัฒนาขีดความสามารถทางการทหารอำนวยยุทธและก็ยุทธผสมรวมไปถึงเชื่อมโยงองค์ความรู้และก็ประสบการณ์ด้วยซึ่งรูปแบบที่สำคัญในการฝึกครับก็จะฝึกควบคุมและก็บังคับบัญชามุ่งเน้นการปฏิบัติทุกมิติเลยทั้งการยกพลขึ้นบกบริเวณพื้นที่หาดยาวจังหวัดระยองครับรวมถึงการควบคุมมิติห้วงอวกาศและมิติทางไซเบอร์ซึ่งก็ยังรวมถึงโครงการช่วยเหลือประชาชนครับได้แก่การฝึกเนี่ยจำนวนห้าพื้นที่นะก็มีด้านมนุษยธรรมบรรเทาภัยพิบัติการฝึกแก้ปัญหาบนโต๊ะฝึกสาธิตการช่วยเหลือและก็จะยังมีการฝึกภาคสนามครับที่ดำเนินกลยุทธ์เนี่ยด้วยกระสุนจริงทั้งการฝึกอาวุธยิงระยะไกลโจมตีเป้าหมายทางทะเลการฝึกยิงป้องกันภัยทางอากาศการต่อต้านอากาศยานไร้คนขับและก็การฝึกต่อต้านการยกพลขึ้นบกที่สำคัญไปกว่านั้นครับจะมีเอกอัครราชทูตสหรัฐคนใหม่เนี่ยมาเข้าร่วมพร้อมกับสดุดีทหารกล้าของไทยเราทั้งหมด สี่สิบสอง นายที่สละศึกกัมพูชาที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติด้วยโอ้โหก็เป็นการฝึกซ้อมที่ยิ่งใหญ่นะครับที่มีหลายประเทศเข้าร่วมแต่มันสะใจตรงนี้ว่าตัดขาดเขมรออกไปก่อนหน้านี้มีเขมรนะที่ร่วมสังเกตการณ์แต่ว่าไม่ได้ร่วมเข้ามาฝึกซ้อมไม่ได้รับอนุญาตซึ่งรอบนี้เราตัดไปเลยนะครับสามสิบชาติก็ไม่ได้ว่าอะไรนะตัดเขมรก็ตัดไปไม่ได้มีผลประโยชน์และก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นอีกแล้วอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งเรื่องราวนะครับที่ถ้าเกิดเรารบเต็มรูปแบบเนี่ยเขมรตายยังเขียนย่อยยับกว่านี้อย่างมากมายก็คงจะรู้ซึ้งกันไปอีกด้านหนึ่งนะครับว่าความก้าวหน้าและทางการทหารของไทยเราเนี่ยมันแบบถูกยอมรับในเวทีนานาชาติแล้วแต่เขมรยังไม่ถูกยอมรับยังมีการยิงมั่ว ความแม่นยำเนี่ยแทบจะไม่มีเลย ส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ครับทำเอาเขมรกระอักกระอ่วนใจเพราะล่าสุดสหรัฐอเมริกาครับมีการเชิญกัมพูชาเนี่ยเข้าร่วมเป็นสมาชิกก่อตั้งคณะกรรมการสันติภาพ หรือว่าเป็นองค์กรระหว่างประเทศครับที่มีการก่อตั้งขึ้นใหม่ เพื่อที่จะมีเป้าหมายส่งเสริมสันติภาพและเสถียรภาพของประชาคมโลก แต่มันกลายเป็นว่าเขมรถูกเชิญไทยเราก็ถูกเชิญ ซึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็คือในการเชิญครั้งนี้ครับถ้าเกิดว่าจะตอบรับการเข้าร่วมเนี่ยไม่ใช่ว่าเซ็นสัญญาปั๊บเซ็นแบบลงนามปั๊บเขมรจะได้เข้าไปในทันทีแต่ต้องจ่ายเงินประมาณ สามหมื่นสองพัน ล้านบาท โอ้โห ถือว่าเยอะมาก แล้วงบประมาณนี้ครับมันมากกว่างบประมาณของกลาโหมเขมรเนี่ยตลอดทั้งหนึ่งปีเลย และแบบนี้เขมรจะได้เข้าร่วมหรือเปล่าครับถึงแม้ว่าจะมีการเชิญแต่ถ้าเกิดไม่มีเงินเนี่ยก็เข้าร่วมไม่ได้เหมือนกัน คุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดัง โดยเริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า ประหยัดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เอ็น เอฟ Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวอ่ะเรื่องนี้เหมือนตบหน้าฮุนเซนฮุนมาเน็ตยังไงไม่รู้นะครับสถานการณ์ก็เพิ่งจบไปหมาดๆแล้วจะมาเสียเงินกับการเข้าร่วม ซึ่งก็ต้องตามดูกันนะครับไทยเราไม่ใช่ว่าไม่ถูกเชิญนะเราก็ถูกเชิญครับแต่อยู่ที่ว่าเราจะตอบรับเข้าร่วมหรือไม่คงต้องรออัปเดตติดตามกันต่อหลังจากนี้นะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรา ซึ่งหากคุณผู้ชมชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย